สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ เจอ Khawnorkna Netherlands อีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั่วโลกอันเป็นที่รักเลยนะคะ เข้าสู่ช่อง Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้อง ทางเดินไปบ้านลูกค้าค่ะ <laughs> ทางเดินไปบ้านลูกค้าค่ะ ไปดู <laughs> ก็เลยมาทักทายพี่น้องตอนเช้าๆก่อนค่ะพี่น้องค่ะ มาทักทายเพื่อความสบายใจนะคะ ทักทายตอนเช้าๆเก้าโมงเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ดูสิคะพี่น้องทางเดินไปบ้านลูกค้านี่ผักชีล้อมเต็มเลยค่ะ เขียวจะหุ่มไปหมด ตอนนี้มันสวยค่ะพี่น้องขามันสวย มีดอกไม้สีขาวด้วยเนี่ย เนี่ยดอกไม้สีขาวนี่ งอมหอมค่ะพี่น้อง หอมมากเลยดอกไม้สีขาวเนี่ย เนี่ย ไป ไปดูว่าลูกค้ามีอะไรมั่งค่ะพี่น้องค่ะนี่ดอกไม้สวยๆ ไป ไปด้วยกันพี่น้องขาดูจิ อ่าต้นมะเขือเทศ Khawnorkna เอามาให้คุณ คุณผู้หญิงแกอยากปลูกที่ระเบียงแก อาทิตย์ก่อนโตแล้วที่ใส่ถังมาให้เนี่ยแหละ โตแล้วค่ะ นี่แหละ สวยแกชอบใหญ่เลยแต่ยังไม่ออกปลูกนะคะพี่น้อง
Nou,
ไว้ในนี้ก่อน
ik ben,
Toch mooi?
ben blij hoor.
Ja, zeker.
Ik vind het uh,
Zeker.
mooi.
เขาชอบมากๆก็ว่าสวย
Hè?
<laughs> กลับจากทำงานค่ะพี่น้องค่ะ มาผัดวุ้นเส้น กุ้งสดใส่ผักกาดขาวค่ะพี่น้องค่ะใส่ผักกาดขาวแต่ไม่มีมะเขือเทศนะเสียดายเนาะ ใส่ต้นหอมด้วยกินกับแกงส้มเมื่อวานค่ะพี่น้องค่ะ รีบๆผัดค่ะนี่สุกแล้วค่ะนี่ค่ะพี่น้องค่ะอาหารวันนี้ผัดวุ้นเส้นกุ้งสดผักกาดขาวแล้วก็ใส่ไข่ค่ะ แกงส้มเมื่อวานค่ะเอามาแจมค่ะอร่อยแล้วก็ข้าวกล้องค่ะของ Khawnorkna กินข้าวกล้องใส่จมูกข้าวอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวกล้องพวกนี้นะมาจากฝรั่งเศสนะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะอาหารผักเหลือเมื่อวานค่ะมามาทานด้วยกันค่ะพี่น้องค่ะ หิวกลับจากทำงานค่ะมาค่ะพี่น้องค่ะทานข้าวด้วยกันค่ะ แกงส้ม แกงส้มเมื่อวานบอน บอนส้มของเนเธอร์แลนด์นั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ผัดวุ้นเส้น ไม่เห็นวุ้นเส้นเลย <laughs> ผักมีแต่ผักเยอะ <laughs> วุ้นเส้นอยู่ข้างล่าง กุ้งสด ทานด้วยกันค่ะพี่น้อง มาค่ะ อร่อย หิวนะ กลับจากทำงานนี่นะคะ พี่น้องค่ะ ผัดวุ้นเส้นอร่อยอยู่กับพี่น้อง ส่วนพี่บ่าววันนี้ก็ทำ ก็จะกินไก่ค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะกินไก่ทั้งตัว แล้วก็เอาหมักเครื่องเอาไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วไก่ก็เอาเป็นเอานึ่งค่ะ ในหม้อนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งตัวเขาก็กิน อย่างนั้นเลยค่ะ ผักเมื่อวาน อร่อยเข้ากันค่ะ ผัดวุ้นเส้นแล้วก็แกงส้มอร่อยค่ะพี่น้อง ดอกกระเทียมผ่าค่ะพี่น้องค่ะ เก็บตั้งแต่มันตูม มันตูมเก็บมา มันบานดูสิสวย หอมหอม สวยใส่ขวดเอาไว้อย่างนี้ค่ะ สวยนะพี่น้องนะ กระเทียมป่านี่นะ มันบาน บานกำลังสวย อ่ะ วางตรงเนี้ย จะได้เห็นดอกไม้ เออ สวยพอดีเลย <laughs> วางข้างจานค่ะ วุ้นเส้นอร่อยค่ะพี่น้องค่ะ ผัดวุ้นเส้นอร่อยเนาะ กินกินเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อผัดวุ้นเส้นอ่ะนะพี่น้อง วันนี้มีแดดหน่อยนึงค่ะวันนี้ อิ่มแล้วค่ะพี่น้องนั่งนั่งกิน อิ่มแล้วนั่งข้างดอกไม้สดชื่นนะ นี่ดอกกระเทียมป่านี่ก็สวยนะมันหอมหอมกับพี่น้องหอมเหมือนกระเทียมอย่างนั้นแหละแต่กินมันแบบเป็นธรรมชาติไม่เหมือนกระเทียมที่เรามากินแล้วเรามาทุบนะพี่น้องมันมันมันจางจางแล้วมันรู้สึกว่าคลาสสิกนะมันมีเสน่ห์นะกลิ่นมันนะคะพี่น้องค่ะนั่งล้อมดอกไม้เลย <laughs> นั่งทานข้าวค่ะพี่น้องนั่นเลยค่ะตอนนั้นอ่า เดี๋ยวสักครู่หนึ่งประมาณสี่โมง สี่โมงสิบห้านาทีนะมีลูกค้ามาตัดผม Khawnorknaก็เลยต้องนั่งพักผ่อนหน่อยนึงกับพี่น้องมีลูกค้ามาตัดผมอีกทำงานนี้เสร็จต้องมาทำตัดผมค่ะเดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ แต่งชุดแต่งองค์ใหม่ค่ะพี่น้องแต่นั้น Khawnorknaก็ขอบ บุญขอบคุณพี่น้องมากๆนะคะที่เข้ามารับชมคลิปของ Khawnorkna Netherlands ค่ะพี่น้อง Khawnorknaขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านทั่วโลกเลยนะคนไทยทั่วโลกเลยทั้งโลกเลยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอ่า ยูทูบเบอร์ด้วยค่ะขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยรวยนะคะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้นะคะแล้วก็ดูแลสุขภาพ ให้ดีๆกันทุกคนนะคะพี่น้องขาสุขภาพสำคัญมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs>